สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ภัทรชายหนุ่มวัย 30 ต้นๆผู้ที่ชีวิตดูเหมือนจะจมดิ่งลงทุกวัน เขาทำงานหนัก แต่กลับไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เลยแม้แต่น้อย ทุกวันของเขาเต็มไปด้วยความท้อแท้ความผิดหวังเงินทองร่อยหรอหนี้สินรุมเร้า ความฝันที่เคยวาดไว้เลือนลางหายไปราวกับถูกเมฆหมอกสีดำปกคลุม คุณภัทรนั่งมองกองบิลที่วางอ่างไป อยู่บนโต๊ะทำงานด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาพยายามดิ้นรนทุกวิถีทาง แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ก็ดูเหมือนจะยิ่งจมดิ่งลงไปเท่านั้น ไม่ไหวแล้วนี่มันจะจบลงแบบนี้จริงๆเหรอวะ ภัทรพึมพำกับตัวเอง เสียงฝนที่กระหน่ำลงมานอกหน้าต่าง สะท้อนความรู้สึกภายในใจของเขาได้อย่างดี ความรู้สึกโดดเดี่ยว ความสิ้นหวังกัดกินจิตใจของเขาจนแทบไม่เหลือเรี่ยวแรงจะลุกขึ้นสู้ต่อ สิ่งเดียวที่เขารู้สึกได้ คือความเหนื่อยล้าและความปรารถนาที่จะหนีไปให้พ้นจากความจริงอันโหดร้ายนี้ เขาพยายามหลับตาลง หวังว่าเมื่อตื่นขึ้นมา ทุกสิ่งจะกลายเป็นแค่ความฝัน แต่ความจริงก็คือความจริงมันกัดกินเขาอยู่ตลอดเวลา ปรากฏขึ้นในรูปแบบที่เขาเองก็คาดไม่ถึง ในคืนที่มืดมิดที่สุดคืนหนึ่ง พัดได้พบกับชายชราผู้หนึ่งในฝัน ชายชราผู้นั้นดูสงบและเปี่ยมด้วยพลังงานบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เจ้ากำลังหลงทาง เสียงทุ้มนุ่มนวลของชายชราดังขึ้นในความฝัน แต่หนทางแห่งแสงสว่างนั้นอยู่ในตัวเจ้าเอง พัดตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสับสน แต่ก็มีความหวังเล็กๆผุดขึ้นมาในใจ เขารู้สึกเหมือนได้รับสัญญาณบางอย่างและแล้วโชคชะตาก็พาเขาไปพบกับอาจารย์ชาญ ปรมาจารย์ผู้มีความรู้เรื่องพลังจักระและการฝึกพลังจิต อาจารย์ชาญเป็นชายชราผู้ใจดี มีดวงตาที่ลึกซึ้งราวกับมองทะลุจิตใจของผู้คนได้ การพบกันครั้งแรกเกิดขึ้นที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ซึ่งอาจารย์ชาญมักจะมานั่งสมาธิอยู่เป็นประจำ ผัดบังเอิญเห็นเขาและรู้สึกดึงดูดใจอย่างประหลาด เขาตัวดัดสินใจเข้าไปทักทายอาจารย์ชาญ ยิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้ามาถูกที่แล้วหนุ่มน้อย ท่านกล่าว ถ้าสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวเจ้า แต่เจ้ายังไม่รู้วิธีใช้ในการก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง พัดฟังอย่างตั้งใจ แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขาก็รู้สึกถึงความหวังที่ไม่เคยมีมาก่อน ผมอยากจะฝึกครับ พัดกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง อาจารย์ชาญพยักหน้าเบาๆ ดีมากเจ้ามีความมุ่งมั่น นั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ของพัดการเดินทางที่เขาไม่รู้เลยว่าจะพาเขาไปได้ไกลแค่ไหน แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน การฝึกฝนเริ่มต้นขึ้นพัดใช้เวลาหลายเดือนในการฝึกฝน ภายใต้การดูแลของอาจารย์ชาญ เขาเรียนรู้ที่จะทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง ควบคุมลมหายใจ จัดการกับความคิดฟุ้งซ่าน และที่สำคัญที่สุด เขาเรียนรู้ที่จะรับรู้ถึงพลังงานภายใน ที่เรียกว่าจักระ อาจารย์ชาญสอนให้เขาเห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างจิตใจกับพลังงานในร่างกาย และวิธีการที่จะดึงพลังงานเหล่านั้นมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาพแรกที่ปรากฏในความทรงจำของผัด คือการนั่งสมาธิในป่าลึก แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาระหว่างกิ่งไม้ สร้างบรรยากาศที่สงบและเป็นส่วนตัว เขานั่งนิ่ง ๆ หลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆช้าๆ ปล่อยลมหายใจออกช้าๆ สัมผัสถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ในช่วงแรกเขาพบว่าการทำสมาธินั้นยากเหลือเกิน ใจของเขาฟุ้งซ่านไปกับเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวัน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและคำแนะนำของอาจารย์ เขาจึงค่อยๆฝึกฝนจนสามารถเข้าถึงสภาวะที่จิตใจสงบได้อย่างลึกซึ้งซึ่งส่งผลต่อความสงบทางจิตใจอย่างน่าอัศจรรย์ จากนั้นภาพของพัดที่นั่งอยู่ในร้านกาแฟที่พลุกพล่านผู้คนเดินขวักไขว่เสียงดังจอแจ แต่เขากลับสามารถรักษาสมาธิและจิตใจที่สงบได้อย่างน่าประหลาดใจ เขาสามารถหลังจากผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มข้น ภัทรก็ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเงาของตัวเอง หรือก็คือความกลัว ความกังวล ความไม่มั่นใจในตัวเองที่เคยกัดกินเขามาตลอดชีวิตในจิตใต้สำนึกของเขา เงาแห่งความกลัวปรากฏขึ้นในรูปของอสูรกายรูปร่างใหญ่โตมโหฬาร ดวงตาสีแดงก่ำ เรืองแสงอย่างน่ากลัว มันส่งเสียงคำรามกึกกะ องค์พยายามกลืนกินเขาเข้าไปในความมืดมิด แกมันอ่อนแอ แกไม่มีทางทำอะไรสำเร็จหรอก เสียงของอสูรกายก้องอยู่ในหัวของพับ มันคือเสียงสะท้อนของความรู้สึกด้อยค่าที่เขาเคยมี แกจะจมดิ่งลงไปในความล้มเหลวชั่วนิรันดร์ แต่คราวนี้ ภัทระไม่ได้สั่นคลอนอีกต่อไป เขายืนหยัดอย่างมั่นคง ท่ามกลางความมืดมิดและพลังงานด้านลบที่ถาโถมเข้ามาจากอสูรกาย เขารับรู้ถึงพลังงานสีทองที่เปล่งประกายออกจากศูนย์กลางหน้าอกของเขา พลังของจักระหัวใจ ความรัก ความเมตตาและความกล้าหาญ อาจารย์ชาญเคยบอกเขาว่า ความกลัวไม่ใช่ศัตรูที่ต้องกำจัด แต่มันคือส่วนหนึ่งของเจ้าที่เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจ และอยู่ร่วมกับมัน ภัทระหลับตาลงชั่วขณะ สูดหายใจลึกๆ และรวบรวมพลังงานทั้งหมดที่เขาได้ฝึกฝนมา นึกเป้าหมายที่เขาต้องการจะไปให้ถึงเมื่อเขาลืมตาขึ้น ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน ข้าจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไป ผกาดก้อง พลังงานสีขาวบริสุทธิ์พวยพุ่งออกจากมือของเขา พุ่งตรงเข้าใส่อสูรกายแห่งความกลัว แสงสว่างจ้าเข้าปะทะกับความมืดมิด ก่อให้เกิดการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่เป็นการประกาศชัยชนะของจิตใจที่แข็งแกร่งเหนือความอ่อนแอที่เคยครอบงำเขามาตลอดชีวิต พลังงานสีขาวบริสุทธิ์จากภัทระเข้าปะทะกับอสูรกายแห่งความกลัวอย่างรุนแรง อสูรกายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างของมันเริ่มสลายตัวเป็นอนุภาคสีดำเล็กๆ กระจายหายไปในอากาศ ความมืดมิดที่เคยปกคลุมจิตใจของพัดค่อยๆจางหายไป เผยให้เห็นแสงสว่างที่อบอุ่นและนุ่มนวล เขาไม่ได้รู้สึกถึงความกลัวอีกต่อไป มีเพียงความสงบ ความเข้าใจ และความรู้สึกถึงพลังอันไร้ขีดจำกัดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเขา อาจารย์ชาญเคยสอนเขาว่า นับจากวันที่ภัตระเอาชนะเงาของตัวเองได้ ชีวิตของเขาก็พลิกผันไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไป ความกังวลที่เคยเป็นเสมือนโซ่ตรวนที่ล่ามเขาไว้ก็หายไป เขามีพลังงานเหลือล้นที่จะทำสิ่งต่างๆ ที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ภาพแรกที่เราเห็นคือภัตระยืนอยู่บนเวทีการประชุมใหญ่ เขากำลังนำเสนอผลงานด้วยความมั่นใจ และเปี่ยมด้วยพลัง ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มที่จริงใจ ดวงตาเปล่งประกายด้วยความเชื่อมั่น คำพูดของเขาคมชัดและทรงพลัง สามารถดึงดูดความสนใจของผู้ฟังได้อย่างน่าทึ่ง ผู้คนต่างปรบมือให้เขาอย่างกึกก้อง นี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าฝันถึงเลยเมื่อหลายปีก่อน จากนั้นเราเห็นภัตระนั่งสมาธิอย่างสงบ อยู่บนยอดเขาสูง ท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเช้าที่กำลังสาดส่องเข้า มาลมพัดเอื่อยๆบรรยากาศเงียบสงบ เขาหลับตาลง ใบหน้าผ่อนคลาย พลังงานแห่งความสุขและความสงบแผ่ออกมาจากตัวเขาอย่างชัดเจน นี่คือช่วงเวลาที่เขาได้เชื่อมโยงกับตัวเองอย่างแท้จริง ได้สัมผัสถึงความกลมกลืนกับธรรมชาติและจักรวาล ภาพถัดมาคือพัตราหัวเราะอย่างมีความสุขกับกลุ่มเพื่อนสนิท พวกเขากำลังนั่งอยู่กลางแจ้ง ภายใต้แสงแดดอ่อนๆ พูดคุยเสียงหัวเราะของผัดบ่งบอกถึงความสุขที่แท้จริงที่เขาได้รับจากการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เขาไม่ได้เก็บตัวเหมือนเมื่อก่อน แต่เปิดใจและมีความสุขกับการได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่เขารัก และในภาพสุดท้าย เราจะเห็นผัดกำลังจดจ่ออยู่กับงานสร้างสรรค์บางอย่าง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและสมาธิ เขาดูมีความสุขกับการได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ โดยไม่มีความกลัวหรือความกังวลใดๆ มาขัดขวางอีกต่อไป นี่คือชีวิตที่แท้จริงของผัดในปัจจุบัน เขาไม่ได้เพียงแค่เอาชนะอุปสรรคภายนอกได้ แต่เขายังสามารถเอาชนะอุปสรรคภายในที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้สำเร็จ นั่นคือขีดจำกัดของตัวเอง ด้วยพลังจิตที่เขาฝึกฝนมา เขาสามารถปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน และใช้ชีวิตในแบบที่เขาใฝ่ฝัน นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความสำเร็จของพัดไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ตัวเขาเอง เขารู้สึกถึงความรับผิดชอบที่จะต้องส่งต่อความรู้และประสบการณ์ที่เขาได้รับมาให้กับผู้อื่น พัดตัดสินใจเปิดศูนย์ฝึกสอนพลังจิตเล็กๆ เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต เช่นเดียวกับที่เขาเคยเผชิญ อาจารย์ชาญมักจะบอกเขาเสมอว่า พลังที่แท้จริงคือพลังที่เจ้าสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ และพัดก็ยึดมั่นในคำสอนนั้นอย่างเคร่งครัด ภาพที่ปรากฏคือผัดกำลังนั่งอยู่กลางห้องฝึกสมาธิที่ออกแบบมาอย่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยพลังงาน ผู้คนหลากหลายวัย หลากหลายอาชีพกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าเขา แต่ละคนมีสีหน้าที่มุ่งมั่นและเปี่ยมด้วยความหวัง ผัดกำลังนำพวกเขาทำสมาธิโดยใช้เสียงที่นุ่มนวลและเป็นธรรมชาติ จงหายใจเข้าลึกๆ สัมผัสถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคุณ ผัดกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เขาไม่ได้สอนแค่เทคนิค แต่สอนให้พวกเขาเข้าใจถึงแก่นแท้ของพลังจิต นั่นคือการเชื่อมโยงกับตัวเอง การยอมรับความจริง และการปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน เบาๆ พลังงานที่อบอุ่นแผ่ออกมาจากมือของเขาทำให้ลูกศิษย์คนนั้นรู้สึกผ่อนคลายลงทันที คุณทำได้ พัทรกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวคุณ แค่คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ลูกศิษย์คนนั้นลืมตาขึ้นมองเขา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและแรงบันดาลใจ ภัทรไม่เคยคิดว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ จุดที่เขาไม่เพียงแค่สามารถช่วยตัวเองอองได้แต่ยังสามารถเป็นแสงสว่างนำทางให้กับผู้อื่นได้ด้วย นี่คือบทพิสูจน์ว่าพลังจิตไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของบุคคลคนเดียว แต่มันคือพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ หากเราทุกคนเรียนรู้ที่จะปลุกมันขึ้นมาใช้ได้ อย่างถูกต้องและมีความรับผิดชอบ เรื่องราวของพัดแพร่หลายออกไปอย่างรวดเร็ว เขาได้รับเชิญให้ขึ้นพูดบนเวทีระดับชาติ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ และวิธีการฝึกฝนพลังจิตของเขา ในคืนนั้น พัดยืนอยู่บนเวทีขนาดใหญ่ แสงสปอตไลท์สาดส่องลงมาที่เขา ผู้คนนั่งอยู่ในห้องประชุม แต่ละคนมีแววตาที่เปี่ยมด้วยความหวัง และความกระหายใคร่รู้ที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัดถือคริสตัลที่เรืองแสงสีขาวนวลอยู่ในมือ มันเปล่งประกายอย่างอ่อนโยน แสดงถึงพลังงานที่บริสุทธิ์และสงบสุข ผมเคยเป็นเหมือนพวกคุณทุกคน พัดกล่าวด้วยเสียงที่ก้องกังวานไปทั่วห้องประชุม ผมเคยรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ ไม่มีค่า และไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่แล้วผมก็ได้พบกับอาจารย์ชาญ ผู้ที่สอนให้ผมรู้จักกับพลังที่แท้จริงในตัวผมเอง นั่นคือพลังจิตพัดเล่าเรื่องราวการเดินทางของเขาอย่างหมดเปลือก ตั้งแต่ช่วงเวลาที่เขาจมดิ่งลงสู่ความสิ้นหวัง ไปจนถึงการฝึกฝนอย่างหนัก และการเผชิญหน้ากับเงาของตัวเอง ผู้ฟังทุกคนจดจ่ออยู่กับทุกคำพูดของเขา บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ด้วยความซาบซึ้งและแรงบันดาลใจ พลังจิตไม่ใช่แค่เรื่องของพลังงานวิเศษ พัดกล่าวต่อ แต่มันคือการเข้าปกติกาใหม่ ใจตัวเอง การควบคุมจิตใจและการก้าวข้ามขีดจำกัดที่คุณเคยคิดว่า เป็นไปไม่ได้ ขณะที่ภัทรพูด พลังงานบางอย่างก็เริ่มก่อตัวขึ้นในห้องประชุม แสงสว่างเล็กๆ นับร้อยนับพันดวงเริ่มปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของผู้ฟัง ค่อยๆ รวมตัวกันเป็นวงกลมแห่งแสงที่หมุนวนอย่างช้าๆ มันคือการตื่นรู้ของจิตสำนึกหมู่ การเชื่อมโยงของจิตใจผู้คนนับพันที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ทุกคนในห้องประชุมต่างรู้สึกถึงพลังงานที่ยิ่งเห็ดอย่างนี้บางคนถึงกับยกมือขึ้นสัมผัสแสงสว่างนั้นด้วยความอัศจรรย์ใจ ภัทรยิ้มอย่างอ่อนโยน เขาไม่ได้เป็นผู้สร้างพลังงานนั้น แต่เขาเป็นเพียงผู้จุดประกายให้พลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวทุกคนได้ตื่นขึ้นมา นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการเดินทางของเขา การได้เห็นผู้คนมากมายตื่นรู้ และพร้อมที่จะปลดล็อกศักยภาพของตัวเอง นี่คือชัยชนะที่แท้จริงของพลังจิตที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วนให้ดีขึ้นได้ และนี่คือบทสรุปเรื่องราวของผัด ชายผู้ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองด้วยพลังจิต เขาไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น แต่เขายังเป็นแรงบันดาลใจ และผู้จุดประกายให้ผู้คนนับไม่ถ้วนได้ค้นพบพลังที่แท้จริงในตัวของพวกเขาเอง ภาพสุดท้ายที่ปรากฏคือผัดยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจีอันกว้างใหญ่ แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมา ร่างกายของเขาเปล่งประกายด้วยพลังงานสีสันสดใสที่พวยพุ่งออกมาจากจักระหัวใจของเขา พลังงานนั้นหมุนวนเป็นเกลียว ค่อยๆ ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ จนเต็มกรอบภาพ มันไม่ใช่แค่พลังงานของผัดคนเดียว แต่มันคือพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง พลังงานแห่งความหวัง และพลังงานแห่งความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด รอบๆตัวเขา พืชพันธุ์เจริญงอกงาม นกน้อยโบย บินอย่างอิสระในท้องฟ้าสีครามสดใส ทุกสิ่งทุกอย่างดูราวกับมีชีวิตชีวา และเปี่ยมไปด้วยพลังงาน นี่คือสัญลักษณ์ของชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ชีวิตที่เขาได้สร้างขึ้นด้วยพลังแห่งจิตใจของเขาเอง เขามองออกไปในระยะไกล ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ เขาได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตแล้ว และคุณล่ะครับ พร้อมที่จะเริ่ม พลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ พลังที่สามารถทำให้คุณก้าวข้ามทุกอุปสรรค และปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของคุณได้ หากคุณพร้อมแล้ว อย่ารอช้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว